นิทานเรื่อง เขาวงกตแห่งแอธีเรียน บทนำ ณ ดินแดนที่ถูกลืมเลือนเกินกว่าภูเขาพานาซัส ซึ่งดวงดาวกระซิบเล่าเรื่องโบราณ และสายลมพัดพาเสียงของวีรบุรุษผู้ล่วงลับมาแต่กาลก่อน มีเขาวงกตหนึ่ง ชื่อแอธีเรียน ซ่อนอยู่ ไม่มีใครจารึกชื่อมันลงในแผนที่ ไม่มีนักบวชคนใดเอ่ยนาม เพราะผู้ที่เคยรู้จักสถานที่แห่งนี้ ต่างก็หายสาบสูญหรือสาบานว่าจะไม่กล่าวถึงอีกชั่วชีวิต ตำนานกล่าวไว้ว่า ภายในเขาวงกตนั้นซ่อนคริสตัลซึ่งเทพโพรมิธีอุสเป็นผู้หลอมขึ้น ด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพเจ้าที่สามารถรักษาบาดแผลทุกชนิด ล้างคำสาปทั้งปวง และเปิดเผยความจริงของทั้งเทพและมนุษย์ ทว่าเส้นทางสู่เขาวงกตมิใช่สิ่งที่ง่ายดาย ผู้ใดที่ปรารถนาจะได้ครอบครองคริสตัลนั้น จะต้องมีมากกว่าพละกำลัง พวกเขาต้องมีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์และเกียรติยศในใจ บทที่หนึ่ง เสียงเรียกจากเทพพยากรณ์ เรื่องราวเริ่มต้นในหมู่บ้านชาวประมงเงียบสงบชื่อว่าเทอรอส ณ ที่แห่งนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อคาเลน เป็นบุตรของวีรบุรุษนักรบและหญิงรักษาโรค แม้เขาจะมีอายุเพียง ยี่สิบ ปี แต่หัวใจของเขากลับเปี่ยมด้วยความกล้าหาญและเมตตาดุจราชสีห์ คืนหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง มีนักเดินทางลึกลับผู้หนึ่ง ปรากฏตัวพร้อมกับม้วนคำพยากรณ์ที่ประทับตราแห่งเดลฟี ข้อความในนั้นกล่าวว่า จงมาสู่เทวสถาน ชะตาแห่งเทพและมนุษย์อยู่ในมือเจ้า คาเลนรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างกับความฝันที่เขาเห็น เขาวงกตสีทอง ดวงดาวที่กระซิบ เขาจึงรับคำเชิญนั้นพร้อมดาบของบิดาและเหรียญจี้จากมารดา แล้วออกเดินทางสู่เดลฟี บทที่สอง นิมิตแห่งเทพพยากรณ์ เทพพยากรณ์แห่งเดลฟีต้อนรับคาเลนเข้าสู่ห้องแห่งหมอก เธอมีแววตาที่มัวหม่นด้วยภาพนิมิต และน้ำเสียงที่ดังก้องดุจมาจากห้วงเวลา เพื่อปกป้องสิ่งที่ไม่ควรล่มสลาย เจ้าต้องผ่านเส้นทางแห่งเงา พายุ และเพลิง และออกมาด้วยจิตวิญญาณเดิม จงมุ่งหน้าสู่เขาวงกตแห่งแอธีเรียน ณ ที่นั้นคริสตัลแห่งแสงสถิตอยู่ แต่ระวังไว้ เผ่าพันธุ์แห่งเกียรติยศ สายตาแห่งเทพเจ้ากำลังจับจ้อง คาเลนก้มศีรษะอย่างเคารพ แม้ความหวาดกลัวจะก่อกวนภายใน เขากลับยืนหยัดด้วยหัวใจอันกล้าแกร่ง เขาจะไป เขาต้องไป บทที่ สาม บททดสอบแห่งเส้นทางที่ถูกลืม การเดินทางของคาเลนผ่านป่าแห่งวิญญาณเฮี้ยน ลำน้ำที่มีนางน้ำคลอง และหน้าผาแห่งเสียงสะท้อน ซึ่งเหล่าไซเรนขับกล่อมด้วยบทเพลงแห่งความสิ้นหวัง เขาช่วยหมู่บ้านหนึ่งจากโรคร้ายของฮาพี่ โดยไม่ใช้กำลัง แต่เจรจาด้วยเกียรติแก่เหล่านกศักดิ์สิทธิ์ของเฮรา เขาซ่อมขาให้ซาเธอ เขาปฏิเสธที่จะขโมยน้ำจากชายใกล้ตาย แม้กระหายจะกัดกินเขา ทุกย่างก้าวทดสอบจิตใจ คาเลนแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่แข็งแกร่ง แต่มีจิตวิญญาณแห่งคุณธรรม และแม้แต่เหล่าเทพก็เริ่มจับตามอง บทที่ สี่ การเลือกของเทพ เมื่อคาเลนมาถึงซากวิหารแห่งอาคานอน เทพเจ้าสององค์ปรากฏ เทพอาเรส เจ้าแห่งสงคราม และเทพีอาธีนา เจ้าแห่งปัญญา อาเรสล่อลวงเขาด้วยสงคราม อาณาจักร และชื่อเสียงนิรันดร์ หากเขายอมละทิ้งภารกิจแล้วนำทัพขึ้นครองโอลิมปัส อาธีนาเสนอหนทางที่เงียบงันกว่า ภูมิปัญญา การปกป้องคริสตัล และความเคารพจากรุ่นหลัง คาเลนกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ข้าเลือกความจริงแทนเกียรติลวง ปัญญาแทนโทสะ อาเรสคำรามแล้วหายไปในเปลวไฟ อาธีนายิ้มอย่างสงบ เช่นนั้นเจ้าจงเข้าสู่เขาวงกตได้ บทที่ ห้า ภายในเขาวงกต เขาวงกตแห่งแอธีเรียนสูงตระหง่านราวภูเขาเรืองแสง ภายในกาลเวลาและสภาพแวดล้อมบิดเบี้ยว คาเลนเผชิญภาพลวงตา มารดาใกล้ตาย บิดากลายเป็นหิน เงาของตนเองที่หัวเราะอย่างชั่วร้าย ไม่มีสัตว์ประหลาดให้สู้ มีแต่ความสงสัย ความรู้สึกผิด และสิ่งล่อลวง ณใจกลางเขาวงกตมีสระน้ำใส และเหนือมันลอยคริสตัลแห่งแสง แต่เมื่อเขาเอื้อมมือ บททดสอบสุดท้ายก็ปรากฏ กระจกเกิดขึ้น แสดงร่างเขาเองในรูปลักษณ์แห่งความโกรธ แค้น เย่อหยิ่ง ข้าฆ่าเสียแล้วคริสตัลจะเป็นของเจ้า คาเลนลุดดาบลง ไม่ ข้าจะไม่สังหารสิ่งที่ข้าต้องเข้าใจ เงานั้นยิ้มแล้วละลายกลายเป็นแสง บทที่ หก การกลับคืน คาเลนออกมาจากเขาวงกตพร้อมคริสตัลในมือ ฟ้าร้องสนั่นไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยการเฉลิมฉลอง ทั้งเทพและมนุษย์ต่างรับรู้ถึงแสงนั้น โรคภัยหายพ้น พืชผลงอกงาม บาดแผลเก่ารักษาหาย แต่คาเลนไม่ได้กลับไปเรียกร้องเกียรติ เขากลับสู่เทอรอส ใช้ชีวิตเรียบง่ายในฐานะหมอยา ครู และผู้ปลูกสวน แม้มีบัลลังก์และทรัพย์สินเสนอให้ เขาปฏิเสธทุกสิ่ง เพราะเขารู้ว่า เกียรติที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องร้องตะโกน แต่มันกระซิบอยู่ในทุกการเลือกที่ทำด้วยความรัก บทส่งท้าย นานนับร้อยปีจากนั้น กวีทุกยุคต่างขับขานเรื่องของเด็กหนุ่มผู้เข้าสู่เขาวงกตและกลับออกมาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และณเทวสถานเดลฟี เทพพยากรณ์ยังคงยิ้มกล่าวแก่ผู้แสวงบุญว่า หากวันใดเจ้าสงสัยในความดีของมนุษย์ จงนึกถึงคาเลน จบบริบูรณ์